แล้วแล้ว เอ บี เอส เราต้อง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่PLANIL YANGYONนะคะ ลูกค้านำรถเข้ามายกเช็คช่วงล่างนะคะ แล้วก็ ลูกปืนล้อหน้านะคะ ข้างขวาค่ะ แตกครับ แล้วก็จะมีลูกหมากกันโคลงนะคะ ที่ขาดแล้วก็หลวมค่ะ จะมียางรัดกันโคลงตัวยูค่ะ แล้วก็ยางหน้ายางหน้าลูกค้า ยางหน้าลูกค้ากินในมาทั้งสองข้างเลยนะคะยางไม่ไหวแล้วเพราะว่าเกิดจากช่วงล่างที่มันหลวมเยอะด้วย แล้วก็ลูกค้าไม่ได้สลับยางด้วย ยางก็เลยหมดเลยค่ะ กินใน โอเคครับ
อาการลูกค้ามาด้วยอาการ เอ บี เอส โชว์บ้างเป็นบางครั้งนะครับสาเหตุเกิดจากลูกปืนล้อแตกนะครับแล้วมาจานมาเบียดกับหัวเซ็นเซอร์ เอ บี เอส นะครับ มีลูกค้ามีอาการยางกินด้านในนะครับเกิดจากช่วงล่างหลวมแล้วก็ลูกค้าไม่ได้สลับยางถ่วงล้อทุกๆหนึ่งหมื่นกิโลนะครับ แนะนำลูกค้า สลับถ่วงตั้งศูนย์ทุกหนึ่งหมื่นกิโลนะครับ
เฮ้ย
อันนี้เป็นยางใหม่ที่เบิกให้ลูกค้าใหม่นะครับสองห้าหกห้าเจ็ดครับเป็นแบรนด์ดีสโตนนะครับ
ครับ อ๋อโห นี่หมัก อืม ขาดเลย โอเคค่ะ
นี่เป็นลูกหมากปีกนกบนนะครับเบิกให้ลูกค้าใหม่นะครับแล้วก็มีลูกหมากกันโคลงครับก็ลูกปืนล้อข้างขวา ยางรัดกันโคลงนะครับ ตอนนี้ทางเราก็กำลังจะใส่พวกลูกหมากกันโคลงเหลืออะไรที่แจ้งลูกค้าไปนะครับผมก็จะมีพวกลูกหมากปีกนกยางรัดกันโคลง แล้วก็ลูกหมากกันโคลงครับแล้วก็ข้างฝาก็กำลังจะประกอบลูกปืน เดี๋ยวเราเสร็จเราก็จะตั้งศูนย์อีกทีนึงครับ ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับเป็นทางร้านเราได้ทำการตั้งศูนย์ให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่มาใช้ บริการที่ร้านPLANIL YANGYONนะครับขอบคุณครับ